ถ้าคุณย้อนเวลากลับไปเมื่อราว 2,300 ปีก่อน เรือแล่นเข้าท่าเมืองอเล็กซานเดรียในเช้าวันหนึ่ง สิ่งแรกที่คุณเห็นอาจจะไม่ใช่ตลาด ไม่ใช่วัง และไม่ใช่กองทหาร แต่คือเมืองที่ดูเหมือนถูกสร้างขึ้นเพื่อคิดมากกว่าที่จะรบ เมืองนี้ไม่ได้ดังเพราะกำแพงสูงหรือกองเรือใหญ่ แต่ดังเพราะข่าวลือประหลาด ข่าวลือว่ามีสถานที่แห่งหนึ่งกำลังพยายามรวบรวมความรู้ทั้งหมดของมนุษยชาติ เอาไว้ในที่ที่เดียว และถ้าคุณเป็นนักคิด นักเดินเรือ นักคณิตศาสตร์ แพทย์ หรือแม้แต่นักเล่าเรื่อง คุณไม่มีทางไม่อยากเห็นมันด้วยตาตัวเอง เพราะในโลกยุคนั้น ความรู้ไม่ใช่สิ่งที่ใครก็เข้าถึงได้ มันกระจัดกระจาย ถูกผูกขาด และมักหายไปพร้อมกับคนที่รู้มัน สถานที่นั้นคือ หอสมุดแห่งอเล็กซานเดรีย อเล็กซานเดรียไม่ใช่เมืองที่เติบโตตามธรรมชาติ แต่มันคือเมืองที่ถูกออกแบบมาตั้งแต่ต้น อเล็กซานเดอร์มหาราชเลือกจุดนี้ด้วยเหตุผลเชิงยุทธศาสตร์ เป็นประตูระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกับโลกตะวันออก แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้ไม่ได้มีดีแค่เมืองท่า หลังจากอเล็กซานเดอร์เสียชีวิต จักรวรรดิอันกว้างใหญ่แตกออกเป็นเสี่ยงๆ และหนึ่งในนายพลของเขาปโตเลมี เลือกอียิปต์เป็นฐานอำนาจของตน ปโตเลมีเข้าใจความจริงอย่างหนึ่งที่ผู้ปกครองจำนวนมากมองไม่เห็น กองทัพชนะสงครามได้ แต่ความรู้ชนะเวลา อียิปต์ภายใต้ปโตเลมีไม่มีวันเอาชนะกรีกหรือโรมด้วยกำลังทหารล้วนๆในระยะยาว แต่ถ้าเขาสามารถให้อเล็กซานเดรียกลายเป็นสถานที่ที่ใครก็ตามที่คิดจะต้องมาที่นี่ เมืองนี้จะกลายเป็นศูนย์กลางที่โลกไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ไม่ว่าจักรวรรดิใดจะขึ้นหรือล่มสลายก็ตาม จากแนวคิดนี้ มิวเซียอนจึงถือกำเนิดขึ้น ไม่ใช่แค่ห้องสมุด แต่เป็นสถาบันที่รัฐลงทุนอย่างจริงจัง นักวิชาการที่ได้รับเชิญเข้ามาอยู่ที่นี่ไม่ใช่คนธรรมดา พวกเขาได้รับอาหาร ที่พัก เงินเดือน และการคุ้มครองจากรัฐ สิ่งเดียวที่ถูกคาดหวังคือ ให้พวกเขาใช้ชีวิตไปกับการคิด การตั้งคำถาม และการบันทึกผลลัพธ์ของมัน นี่ไม่ใช่โลกแห่งความโรแมนติก แต่คือระบบ ระบบที่ใช้ทรัพยากรของรัฐเพื่อผลิตความรู้ และหอสมุดอเล็กซานเดรียคือคลังสมองของระบบนั้น วิธีการสะสมหนังสือของที่นี่ไม่สุภาพ และไม่พยายามที่จะสุภาพด้วย ทุกเรือที่เข้ามาเทียบท่าอเล็กซานเดรียต้องส่งม้วนคัมภีร์ทั้งหมดให้เจ้าหน้าที่ตรวจ ไม่ว่าจะเป็นบทกวีจากกรีก ตารางดาราศาสตร์จากบาบิโลน ตำรายาจากอียิปต์ หรือการบันทึกการเดินทางจากทะเลแดง นักคัดลอกของรัฐจะคัดสำเนาอย่างพิถีพิถัน แต่ต้นฉบับจะถูกเก็บไว้ และสำเนาถูกส่งคืนเจ้าของ ในเอกสารบางชิ้นมีการระบุอย่างตรงไปตรงมาว่าต้นฉบับคือของอเล็กซานเดรีย นี่ไม่ใช่การขโมยในสายตาของพวกเขา แต่มันคือการอนุรักษ์ความรู้ให้มนุษยชาติภายใต้เงื่อนไขว่าผู้ควบคุมของมันคือรัฐ ภายในหอสมุดมีความพยายามจัดหมวดหมู่หนังสืออย่างเป็นระบบ มีบรรณารักษ์ มีบัญชีรายชื่อ มีการวิจารณ์ต้นฉบับ นักวิชาการไม่ได้แค่เก็บหนังสือ แต่โต้แย้งกัน แก้ไขกัน และเขียนคำอธิบายประกอบต้นฉบับของผู้อื่น นี่คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เราจะเรียกว่างานวิชาการในปัจจุบัน ที่นี่ เอราโทสเทเนสคำนวณเส้นรอบโลกด้วยเงาของดวงอาทิตย์ ที่นี่ฮีโรฟิลุสผ่าศพมนุษย์เพื่อแยกแยะเส้นประสาทกับเส้นเอ็น ที่นี่ยูคลิดเขียนเอเลเมนต์ซึ่งกลายเป็นรากฐานเรขาคณิตของโลกตะวันตก หอสมุดอเล็กซานเดรียไม่ได้แค่เก็บอดีต แต่มันกำลังผลิตอนาคต และในความยิ่งใหญ่นั้นมีบางอย่างซ่อนอยู่เงียบๆ หอสมุดนี้ไม่ได้เป็นอิสระ มันผูกติดกับอำนาจของรัฐอย่างสมบูรณ์ เงินเดือนมาจากราชสำนัก การคุ้มครองมาจากกษัตริย์ และการคัดลอกหนังสือเกิดขึ้นได้ ตราบใดที่รัฐยังเห็นคุณค่า ตราบใดที่อเล็กซานเดรียคือศูนย์กลางอำนาจ ความรู้ก็ปลอดภัย และนี่คือเงื่อนไขอันตรายที่สุดของทั้งหมด เมื่อเวลาผ่านไป โลกเปลี่ยน อำนาจเปลี่ยน อเล็กซานเดรียยังคงเป็นเมืองใหญ่ แต่ไม่ใช่หัวใจของโลกอีกต่อไป โรมเริ่มแผ่อิทธิพลเข้ามา ความขัดแย้งทางการเมืองภายในราชสำนักอียิปต์รุนแรงขึ้น เมืองที่เคยเต็มไปด้วยนักคิด เริ่มมีทหารเดินปะปนกับนักปราชญ์ ในช่วงกลางศตวรรษที่ 1 ก่อนคริสตกาล อเล็กซานเดรียไม่ใช่เมืองแห่งความสงบอีกต่อไป แต่มันคือหมากตัวหนึ่งในเกมอำนาจระดับจักรวรรดิ และในเกมนั้น ความรู้ไม่ใช่สิ่งที่ทุกฝ่ายให้คุณค่าเท่ากัน ไฟยังไม่เกิดแต่เงื่อนไขของไฟครบแล้ว เมืองที่สร้างมาเพื่อคิดกำลังจะกลายเป็นเมืองที่ต้องเอาตัวรอด และในความวุ่นวายนั้นไม่มีใครมาหยุดเพื่อถามว่าถ้าไฟลุกขึ้นจริงๆ อะไรจะไหม้ก่อนกัน เรือหรือความรู้ คืนที่อเล็กซานเดรียเริ่มไฟไหม้ ไม่ได้เริ่มจากความเกลียดชังต่อหนังสือ ไม่ได้เริ่มจากฝูงชนที่ตะโกนใส่นักปราชญ์ และไม่ได้เริ่มจากใครสักคนที่ตั้งใจจะทำลายความรู้ของมนุษยชาติ แต่มันเริ่มจากความกลัว ความเร่งรีบ และการตัดสินใจทางทหารที่ไม่มีเวลาคิดถึงผลลัพธ์ระยะยาว ปีนั้นคือ 48 ปีก่อนคริสตกาล เมืองอเล็กซานเดรียไม่ใช่เมืองแห่งความสงบอีกต่อไป มันกลายเป็นสนามประลองอำนาจทางการเมืองของอียิปต์และโรม ชายโรมันคนหนึ่งชื่อจูเลียสซีซ่าร์เข้ามาพัวพันกับความขัดแย้งระหว่างคลีโอพัตรากับฝ่ายตรงข้าม กำลังของเขามีน้อย เขาถูกล้อมอยู่ในเมืองที่ไม่เป็นมิตร รู้ดีว่าศัตรูยึดท่าเรือได้ เขาจะไม่มีทางหนีออกจากอเล็กซานเดรียได้เลย คำสั่งจึงถูกส่งออกมาอย่างรวดเร็ว เผาเรือ มันไม่ใช่คำสั่งที่มีอุดมการณ์ ไม่มีการประชุม ไม่มีใครคิดถึงหอสมุด มันคือการตัดสินใจแบบคนที่ถูกไล่ต้อนเข้ามุม เรือไม้ที่จอดเรียงรายในท่าถูกจุดไฟเผาทีละลำ เปลวไฟพุ่งขึ้นพร้อมเสียงแตกของไม้แห้ง ลมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนพัดแรงกว่าที่ใครคาดไว้ และไฟก็เริ่มทำในสิ่งที่ไฟทำเสมอ มันลาม จากเรือสู่ท่า จากท่าสู่โกดังริมฝั่ง โกดังเหล่านั้นไม่ได้เก็บแค่ข้าวหรืออาวุธ แต่เก็บเอกสาร สินค้าจากต่างแดน และม้วนคัมภีร์จำนวนมาก บางม้วนเป็นสำเนาที่รอส่งกลับ บางม้วนเป็นต้นฉบับที่เพิ่งถูกยึดมา บางม้วนยังไม่ได้ถูกลงทะเบียนด้วยซ้ำ ไม่มีใครมีเวลาคัดแยก ในความโกลาหลนั้น ม้วนปาปิรุสถูกโยนทิ้ง ถูกเหยียบ ถูกกลืนไปกับควันดำ กลิ่นกระดาษไหม้ผสมกับกลิ่นเกลือทะเลและควันไม้ มันไม่ใช่ภาพโรแมนติกอย่างที่ตำนานเล่า แต่มันคือความสับสนวุ่นวายของเมืองที่กำลังพยายามเอาตัวรอด นักประวัติศาสตร์ยุคโบราณอย่างสตราโบและพลูตาร์กบันทึกเหตุการณ์นี้ไว้ พวกเขาไม่ได้บอกว่าหอสมุดหลักถูกเผา แต่บอกว่าหนังสือจำนวนมากถูกทำลาย นั่นคือคำที่กำกวม แต่สำคัญเพราะมันบอกเราว่าความสูญเสียได้เริ่มขึ้นแล้ว แม้ศูนย์กลางจะยังไม่ถูกแตะต้อง หอสมุดหลักยังคงยืนอยู่ในเขตพระราชวังไม่ได้ถูกไฟแตะต้องโดยตรง แต่โลกของมันเริ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่วินาทีนั้น เพราะสิ่งที่ถูกเผาไปไม่ใช่แค่หนังสือ แต่คือระบบสำรอง คลังเอกสาร โกดัง และสายการคัดลอกที่หล่อเลี้ยงมัน ไฟดับลงในที่สุด เมืองไม่พังทั้งเมือง ซีซ่ารอด อเล็กซานเดรียยังอยู่ แต่ไม่มีใครจัดพิธีไว้อาลัยให้หนังสือที่หายไป เพราะในยุคนั้นชีวิตคนสำคัญกว่าเอกสาร และสงครามไม่เคยหยุดรอให้นักปราชญ์เก็บเศษปาปิรุส หลังไฟไหม้ไม่มีใครพูดว่าหอสมุดอเล็กซานเดรียถูกทำลายแล้ว เพราะมันยังไม่จริง แต่นับจากวันนั้นหอสมุดไม่เคยกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกเลย เมื่ออียิปต์ตกอยู่ใต้อำนาจโรมันอย่างเต็มรูปแบบ อเล็กซานเดรียยังเป็นเมืองสำคัญ แต่ไม่ใช่หัวใจหลักของจักรวรรดิ โรมมีศูนย์กลางของตัวเอง คลังความรู้จากอเล็กซานเดรียไม่ใช่อาวุธทางอำนาจอีกต่อไป งบประมาณของหอสมุดลดลง การอุปถัมภ์นักวิชาการไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นอันดับแรก และนี่คือจุดที่อันตรายที่สุดของเรื่อง เพราะก่อนยุคแท่นพิมพ์ หนังสือจะอยู่รอดได้ก็ต่อเมื่อมีคนคัดลอกมันซ้ำๆ เมื่อเงินหมด คนคัดลอกหาย นักวิชาการลดลง ม้วนปาปิรุสก็เริ่มตายอย่างช้าๆ ไม่ใช่ด้วยไฟ แต่ด้วยเวลา ตัวอักษรเลือนกระดาษเปราะ และเมื่อมันแตกสลาย ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่ามันเคยพูดถึงอะไร หลายร้อยปีผ่านไป สิ่งที่เหลืออยู่จากหอสมุดอเล็กซานเดรียคือสาขาย่อย เช่นเซราเพียม มันกลายเป็นเหมือนโกดังสุดท้ายของความรู้โบราณ เป็นที่พึ่งของสิ่งที่รอดมาได้จากกาลเมืองและกาลเวลา แต่ในโลกศตวรรษที่ 4 ไม่เหมือนโลกของปโตเลมีต่อไป ศาสนาเปลี่ยน อุดมการณ์เปลี่ยน ความรู้แบบเก่าถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจเดิม ในปีคริสตศักราช 391 เมื่อมีคำสั่งห้ามศาสนานอกศาสนาคริสต์ วิหารหลายแห่งถูกทำลาย รวมถึงเซราเพียม มีบันทึกว่าฝูงชนบุกเข้าไปทุบทำลายรูปเคารพ และสิ่งที่อยู่ภายในก็หายไปพร้อมกัน ไม่มีบันทึกชัดเจนว่าไฟถูกจุดหรือไม่ แต่เรารู้ทีหลังจากนั้น ไม่มีใครพูดถึงความรู้แห่งนี้อีกเลย ตำนานที่ว่าหอสมุดอเล็กซานเดรียถูกเผาในยุคอาหรับหลายร้อยปีต่อมา ปรากฏในเอกสารที่เขียนหลังเหตุการณ์จริงนานมาก และนักประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่ไม่ยอมรับมัน เพราะเมื่อถึงเวลานั้นสิ่งที่เรียกว่าหอสมุดอเล็กซานเดรียแทบไม่เหลืออะไรให้เผาแล้ว ดังนั้นความจริงที่ไม่โรแมนติกคือ หอสมุดอเล็กซานเดรียไม่ได้ตายเพราะไฟครั้งเดียว มันตายเพราะไฟบางส่วน ความเฉยชา การเมือง ศาสนา และการตัดสินใจของมนุษย์ที่มองสั้นเกินไป สิ่งที่เราสูญเสียไปไม่ใช่แค่ตำรา แต่คือเส้นทางของความเป็นไปได้ เราไม่รู้เลยว่ามีหนังสืออะไรบ้างที่หายไป เรารู้แค่ว่าบางเล่มเหลือเพียงชื่อ และบางเล่มไม่เหลือแล้วแม้แต่ชื่อ นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่การถูกเผา แต่คือการถูกลบออกจากความทรงจำของมนุษยชาติอย่างถาวร เมื่อไฟดับลงในคืนนั้น เมืองอเล็กซานเดรียยังคงอยู่ ผู้คนยังมีชีวิต นักปราชญ์บางคนยังเขียนหนังสือ แต่บางอย่างได้หายไปแล้วโดยไม่มีวันกลับมา และไม่มีใครในคืนนั้นรู้เลยว่า พวกเขาเพิ่งเห็นจุดเริ่มต้น ของหนึ่งในความสูญเสียทางปัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์